สวัสดีค่ะ เจนนะคะ ก็วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนิวซีแลนด์ด้วยกัน แบบมีใครอยากรู้ไหมว่า ตอนนี้นิวซีแลนด์จะเป็นไงบ้างในช่วงโควิด และแต่ละเมืองที่เราจะพาไปจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าอยากรู้อ่ะ ติดตามชมคลิปให้จบนะคะ
สวัสดีค่ะ
บังได้หกได้
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Christchurch แล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินไปในห้างค่ะ เพื่อไปกินข้าวเที่ยงกันก่อน แล้วเราก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเมืองแล้ว และนี่ก็คือบรรยากาศในเมืองของที่ Christchurch นะคะ แล้ววันนี้เราก็นัดร้านทำผมไว้ด้วย แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านทำผมแล้วนะคะ เราทำผมเสร็จแล้ว แล้วก็ตัดผมด้วย นี่ โอเค ตอนนี้เราก็จะต้องกลับไปหาเพื่อนแล้วสินะ เดี๋ยวโทรหาเพื่อนแป๊บ ก็ตอนนี้ก็กำลังไป
ไปที่พักนะคะ ก็เสร็จแล้ว เย้
ใช่
นายได้ของอะไรมาบ้างไหนโชว์ซิ
ได้คน
นี่เราก็ไปช็อปมา <laughs> หมดตังค์ เพราะว่าสีผมเขาก็สวยมากเลยนะหุย
อันนี้ไม่ได้ชม สีผมใหม่เย้
เฮ้ยก็โอเคอยู่นะ ทำไมมีสอง เสียดายไม่มีห้องน้ำ
ห้องใหญ่มาก ยิ้มน่ารักอ่ะ ตอนนี้ก็กินข้าวเย็นอยู่นะ เป็นพิซซ่า
ชุดบาสนะครับท่านี้ ตอนนี้ก็ 1 ทุ่ม 51เกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะคะก็ยังสว่างอยู่เลย
ทุ่ม 51 แล้ว ฟ้ายังสว่างอยู่เลย ใช่
ไม่ห้ามตะโกนให้มากที่สุดนะ อันนี้คืออะไรวิดีโอ พยายามห้ามตะโกน
Day 2 นะคะ ก็ตอนนี้ยังอยู่ที่ไคเชิร์ตอยู่ เพราะว่า ตอนนี้เพิ่ง7 โมง จะออกจากที่นี่8 โมง แล้ววันนี้ก็จะไปไคโครัวกัน จะไปดูวาฬค่ะ ซึ่งตอนนี้ ฝนตก แล้วทำไมเราไม่ไปอยู่ในร่ม นั่นแหละค่ะ ก็ขอให้วันนี้อากาศดีที่ไคโครัวแล้วกันนะ
ไปเดินตรงนั้นกันไหมมันมีที่เดิน
ไปไหม
มันมีเดินไป
โอ้ยลมแรงมาก
ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอ
รอรถบัส
รถอยู่ใช่
ไปขึ้นเรือค่ะ
เยอะมาก ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้ว Top 10 Holiday Parks นะคะที่ไคโครา ก็ เพิ่งกลับมาจากดูวาฬเลย ซึ่ง เราก็ไม่ได้เห็นวาฬแต่ว่าได้ดูปลาโลมา คือหรือใครจะมาหน้าหนาวก็ได้ เพราะว่าถ้าหน้าหนาวอ่ะ ปลาวาฬมันก็จะยิ่งเข้ามาแบบใกล้ชายฝั่งมากขึ้น เพราะว่าเพื่อที่จะมาหาอาหาร แต่ว่าพอหน้าร้อนอย่างเงี้ยที่เรามาใช่ไหมมันก็จะเป็นช่วงที่ปลาวาฬอยู่ในน้ำลึก ซึ่งเรานั่งเรือออกไปไกลมาก แล้วก็ที่เนี่ยยังมีกิจกรรมอื่นๆอีก เช่นแบบว่ายน้ำกับปลาโลมาว่ายน้ำกับซีลอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้ไปว่าย ก็เดี๋ยวเราจะรอกินข้าวเย็น หิวมากไม่ได้กินข้าวเที่ยงอ่ะ คือแบบ รอกินข้าวเย็นเลย Day 3วันนี้ก็ จะเดินทางไปพิกตัน
เห็นชัดเพราะว่า เบื่อ แม่มันดูเบื่อมากเลย เฮ้ยทำไมมันชัดจังอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่เบลนเฮม <laughs> พักกินข้าวเที่ยงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปพิกตัน กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วอิ่มมาก
กำลังจะไปร้านไอติมชื่อดังของที่เมืองนี้
และนี่ก็คือห้องพักของเราถึงแล้วที่พิกตัน
เย้ทุกคนอบอุ่น
เย้ ห้องเล็กน่ารัก
อบอุ่นสุดๆอ่ะ
ห้องน่ารักมากเลยอะ ตอนนี้ร้อนกว่าไทยอีกอะตอนนี้ที่ไทยแบบ16องศา
เออ
แล้วที่
20กว่า
20
ไม่ก่อนที่มันจะลงจากรถนั่งแบบแท็กบอกไอ้ฝนละ กอดหมอนปักไหลไหลซ้ายหมดเลย
ดูทิวทัศน์สวยมาก ๆ เลย มันก็คล้ายๆเกาะสมุยบ้านเราเนี่ย แต่ว่าสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูชายหาดกันค่ะ ไปกันดูกันเลย
ถึงทะเลแล้ว
ก็ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับที่พักแล้วนะคะ เมืองนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆเนอะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ แต่ว่าวิวทะเลที่นี่ก็สวยมากเลย แล้วก็ที่เรามาที่นี่ก่อนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องมาขึ้นเรือที่นี่ค่ะ
คืนนี้จะนอนเร็ว เพราะว่า <laughs> นอนเร็วจริงๆใช่ไหม
คนต้องเข้ารอแล้วนะ
เพราะว่าพรุ่งนี้จะตื่นตี 5
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะนอนกัน3 ทุ่มครึ่งอะไรแบบนี้อันนี้ไอวิดีโอเหรอ
อยู่
สวัสดีค่ะ นี่เสียงดังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ ตี 5
นี่เราก็กำลังจะไปเวลลิงตันด้วยเรือเฟอร์รี่นะคะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเรือเฟอร์รี่แล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ก็อยู่กันที่เวลลิงตันแล้ว แล้วเราก็กำลังจะเดินไป museum นะคะ
เดี๋ยวฉันจะไป museum
ก็วันนี้อากาศเวลลิงตันร้อนผิดปกติ เพราะว่าทุกทีเวลลิงตันจะลมเย็นมาก
ใช่ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้
ใช่
summer มันก็เลยร้อนมาก
อืม แต่บางที summer ก็ลมเย็นนะ แต่ว่า วันนี้รู้สึกโชคดีอะมาแล้วแดดออก
ตึกสีส้มๆตรงนั้นคือ museum นะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราคงไม่ไปแล้ว เพราะว่าจะไปกินข้าวเที่ยงเลย เพราะว่าหิวมากตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้หน้าแบบไอ้นี่มากเลย
สวัสดีค่ะโอ้โหหน้ามาเหมือนสาหร่ายเลย
ก็จะกลับแล้ว
นะคะตอนนี้เราก็กำลังจะ
เหงื่อออกเยอะมาก
กลับ ไปที่ท่านนะคะ
ไป ใช่
แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปเนลสันกันไปเล่นนู่นเล่นนี่เพนบอลอะไรอย่างนี้ว่าไป
ใช่ ค้างที่เนลสัน2 คืน
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้วิ่งกลับโรงแรม ตอนนี้เหนื่อยพักแป๊บนึง นี่เราเดินเราถึงก้นแต่เหงื่อแบบซกมากเลยอะ
โคตรเหนื่อยอะ
จริง
ถึงก่อน
ยังไม่มีใครมา Day 5นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เนลสันแล้ว แล้วก็เราจะเดินดูเมืองก่อน
เราก็กำลังกินข้าวเที่ยงกันอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลีนะคะ
ที่ร้านอาหารเกาหลีเกาหลีใช่ Day 6นะคะ ก็มาอยู่กันที่ทะเล
แต่ว่า มาอยู่ที่ทะเลแล้วทรายสวยมากทรายเหลืองมาก ปกติชายหาดที่นิวซีแลนด์ทรายมันจะไม่ค่อยเหลื่องแบบส้มๆ
ใช
golden เท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นพวกแบบว่า ค่อนข้างจะไปทางเทาๆ แต่ว่าหาดนี้
แบบหินอะไรอย่างเงี้ย
สวยมากจริงๆอ่ะ
ใช่
ให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่กันที่ Adventure Park แล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่นเพนบอลเนอะ เขาก็จะมีชุดให้ใส่ทับชุดของเราเป็นชุดที่ใส่อยู่ตอนนี้เลย และตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราเล่นเพนบอลกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ถึง Top 10 Holiday Parks ที่ Hanmer Springs แล้วนะคะ ก็จะไปว่ายน้ำที่ Hot Pool กันแล้ว
เย้
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ไปแล้ว เพราะที่เนลสันฝนตก
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
ใช่
ก็ที่นี่แดดออก
เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงดำน้ำกับแพทย์ คนมันปีนะคะ ช่วยกันใหม่ หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วอ่ะ1 ทุ่ม
อุ้ยมีสายลุงสายลุง
ใช่ ไหนอ่ะอ๋อ
นู่นไง ฝนตกนี่ขนาดแบบฝนตกแล้วเขาไม่ออกเลย
เดินกลับอยู่
เฮ้ยดีนะคือแบบคือพอเล่นปุ๊บคือเราพอเล่นใช่อ่ะคือเล่นน้ำปุ๊บแดดออกตอนนี้ฝนตกจะกลับโอเค
<laughs> ใช่ เพราะว่าตอนที่เรามาโชคดีมากเลยแดดออก
เล่นได้แบบว่าคันดาฟอย
Day 8นะคะ ก็ตอนเช้าไม่ได้ถ่ายให้ดูเนอะก็มาถ่ายก็คือตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว แต่วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกก็คือ เก็บของจากที่ Hanmer Springs แล้วก็ตรงกลับบ้านเลย ก็มีแวะทานข้าวเที่ยงด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรมากแล้ว ก็ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว แล้วก็ทริปก็จบแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่า ทุกคนจะสนุกกันนะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย